สวัสดีครับ บีบีแบตเตอรี่นะครับผมบัส บีบีแบตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยววันเนี้ยผม ผมจะไม่ใช่แค่มาเป็นคนไลน์นะผมจะเป็นคนเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วย กับเบนซ์คันนี้นะครับตัว
เอสแอล
C
ซี
ตัวนี้ เอส แอล ซี เนาะ
สามร้อย
เอส แอล ซี สามร้อย ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย R อันนี้อันนี้เป็น A เจ็ดหนึ่งสอง
เอ
นะ
หนึ่งเจ็ดสอง
เออหนึ่งเจ็ดสอง
บอดี้เอหนึ่งเจ็ดสองไม่ใช่
เป็น A หนึ่งเจ็ดสอง
อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ
อาร์ หนึ่งสาม เอ น้ำยาแอร์ครับพี่ นะตัวนี้นะเป็น A หนึ่งเจ็ดสอง
ครับผม
นะ
ครับ
มันจะมีตัวก่อนหน้านั้นเป็น อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง ถูกปะ
ใช่ครับผม
อันนี้เป็น เอส แอล เค
ใช่ครับ
ถูกไหมครับอันนี้เป็น
เอส แอล ซี
เอส แอล ซี สามร้อยแล้วก็ตำแหน่งเลี้ยงไฟนะตำแหน่งเลี้ยงไฟ
โอ้ยใช่
ตำแหน่งเลี้ยงไฟอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นอยู่นี้นะครับแล้วก็เปิดมาแล้วครับแล้วก็หนีบเข้าไป
สไลด์ออกมา
ส่วนตำแหน่งขั้วลบก็ตรงนี้นะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับ
ตรงบริเวณโช้ค
น็อตตัวนี้นะครับ
เวนน็อตสูงๆขึ้นมา
ใช่ครับเป็นลักษณะเหมือนทองเหลืองเนี่ยนะ ตอนนี้เรา backup ไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีน็อตที่ฐานนะครับหนึ่งตัวตำแหน่งนี้
แล้วแบต
แบตเตอรี่ตัวนี้ก็เป็นของ VARTA นะครับ เอ่อ VARTA เอ จี เอ็ม ตัวนี้ เอ่อรู้ได้ไงเป็น VARTA ดูตรงนี้นะครับ VARTA เป็นคนผลิตนะครับผม เป็นแบตเตอรี่ชนิด เอ จี เอ็ม นะครับผม แล้วก็เป็นขนาด สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ ค่าแรงสตาร์ทนะครับ แปดร้อย เอ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยวัดของ อี เอ็น ของ เอส เอ อี ของ จี เอส ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ แปดร้อย แอมป์ น็อตตัวล่างก็คือตัวนี้น็อตที่ฐานเห็นไหมเอ่ย เอ่อตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็มีรัดบนหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งถอดออกไปแล้วอ่ะไป นี่นะครับ ตัวยึดฐานมัน ต่อไปก็ถอดขั้ว นะครับมากันช็อตเพราะว่าตัวนี้จะเป็นขั้วบวก นะครับผมซึ่งมันจะมีไฟอ่ะเดี๋ยวเราเอาถุงมือสวมเข้าไป นี่นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ สวมเข้าไปอย่างนี้ โอเคแล้วเราก็ยก ขึ้น
จะหนักมาก
แบตมันจะออกหนักๆนิดนึงโอเค
ไม่ต้องครับครับ
ตัวใหม่นี้ก็จะเป็นของ
ยี่ห้อ Banner
Banner นะครับ Banner Banner นี้ผลิตจากประเทศออสเตรียนะครับผม แล้วก็สเปคมันนะครับก็คือ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ เอ เอส เหมือนกัน แอมป์ per hour แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ค่าแรงสตาร์ท เอ่อ ซี ซี เอ นะครับ Cool Cranking Amp เนี่ย แปดร้อย เอ นะครับผม
เท่ากัน
เท่ากันหน่วยวัดเป็น อี เอ็น ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบบสเปคเดียวกันนะครับ ออสเตรีย ตัวนี้นำเข้าจากออสเตรียนะครับผม Banner ก็ลูกค้าเลือกใช้ยี่ห้อนี้นะครับผม กระทิงดุสัญลักษณ์นี้ ตัว Banner นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ โอ อี เอ็ม ให้กับค่ายของ Porsche นะครับผม แล้วก็ มี บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัว ตั้งแต่ปีประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ขึ้นไปก็ใช้ Banner หมดแล้วนะครับ มา
ต้องใส่ตะแคงลงไป
อ๋อรุ่นนี้ต้องตะแคง
จ้ะ โอเค ปล่อยเลยจ้า อ่า เอามีไขควงปากแบนไหมเอ่ย ขอปากแบนด้วยนะ ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะอ้ามันออกถางมันออกมานิดนึงนะครับผม เพื่อให้การใส่ขั้วเนี่ยมัน แน่นแล้วก็กระชับนะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมจะเอาปากแบนอะถางตัวนี้ออกนะครับผม นี่นะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้นะ ไขควงปากแบนนะครับ แล้วก็บิด มันออกนะครับ อย่างนี้นะ แล้วเราก็สวมเข้าไปนะครับผม แล้วตอนใส่อะเราก็คลายน็อตตรงนี้ออกเยอะๆนะครับผม พวกนี้หลวมไม่ได้เลย สภาพขั้วแบตเตอรี่ยังดีมากเลยนะครับ ไม่มีคราบขี้เกลืออะไรขึ้นเลยคันนี้นะครับ นี่นะครับ สอดเข้าไป นะครับ บิด แล้วก็กด หนึ่ง สอง สาม โอเคไหม แน่นเลยนะ โอเค
อือฮึ อ่ะฮะโจ
โอเค ขั้วบวกนะครับ เรียบร้อย โอเค ท่อ
ก็หายใจ
ท่อหายใจนะครับ อย่าลืมนะ ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งอยู่ด้านข้าง แล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิม โอเค ฝาปิดนะครับ ขั้วบวก เรียบร้อย
ตัวล็อก
ตัวล็อกฐานนะครับ ใส่เข้าไป ตำแหน่งมันก็เหมือน อาร์ เจ็ดสิบสอง นะ
ครับ
ตำแหน่งเดียวกัน ครับผม
อาร์ เจ็ดหนึ่ง อาร์ เจ็ดสอง
อาร์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ตำแหน่งเดียวกัน ตัวยึดด้านบน ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ คล้อง ฟึบแล้วก็กดเข้าไป อุปกรณ์ยึดก็เหมือนกันกับ อาร์ เจ็ดสองเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ เหมือนเอส แอล เค ทุกอย่าง
อ๋อฮะ เอส แอล เค
เจ็ดหนึ่งเหมือนเจ็ดสอง
เหมือนกันอุปกรณ์น่าจะคล้ายกันนะดูอุปกรณ์พวกนี้ครับ
คล้ายๆกันเลย
คล้ายกันเลย อ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าลองสตาร์ทดูก่อนไหม
ครับน้องตั๊ดเลย
ลูกค้าลองสตาร์ทได้เลยครับผม
พี่บันไดไปให้ ไม้ไม้บันไดไปผิดเหรอพี่ เปิดไปสองตัวไม่ใช่เหรอ บอกว่าไดมี เดี๋ยวรถเรานั่น
โอเค เรียบร้อย อุปกรณ์ครบ